ตำแหน่ง Black Diamond โค้ชเสมามหาเศรษฐีเดชสิริ ผู้ได้รับเกียรติในการเชิญป้าย ตำแหน่ง Black Diamond โค้ชซูเชิญวิรุณวรรณาธนสุภพิษ ผู้ได้รับเกียรติเชิญธงเกียรติยศประจำตำแหน่ง Blue Diamond โค้ชบุ๋มกิติพันธ์ไตรพิพัฒน์ ผู้ได้รับเกียรติเจิญป้ายประจำตำแหน่ง Blue Diamond โค้ชเล็กชนานันท์ชัยประสิทธิ์ ผู้ได้รับเกียรติในการเชิญธงเกียรติยศตำแหน่ง Emerald โค้ชเอสภักดีหงจินดา วุฒิ ผู้ได้รับเกียรติเชิญป้ายตำแหน่ง Emerald โค้ชนุชธันรินทร์ภวีทัพ และผู้ที่ได้รับเกียรติเชิญธง Pearl วันประทีปและผู้ได้รับเกียรติในการเชิญธงประจำตำแหน่ง Ruby โค้ชอุ้ยชัชวาลวิเชียรศรี ผู้ได้รับเกียรติเจิญป้ายประจำตำ นี่คือเกียรติยศที่เรานะคะได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสร้างรายได้เข้าสู่ครอบครัวของเราเลยได้มีตำแหน่งต่างๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกๆท่านนะคะที่นั่ง เพื่อแสดงความยินดีกับเพื่อนๆของเราทุกคนนะคะมีสิทธิ์ที่จะยืนบนเวทีได้ทุกท่านเลยทีเดียวนะคะ เดินขึ้นมาบนเวทีนะคะแล้วเดินลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นี่คือความอบอุ่นนะคะของครอบครัว Top Up Trip ของเรานั่นเองนะคะซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะคะจัดเพื่อพวกเราทุกๆคนได้มาร่วมกันดื่มด่ำบรรยากาศของครอบครัวนั่นเอง และสำหรับผู้ประสบความสำเร็จรายใหม่นะคะที่เตรียมตัวขึ้นรับเข็มในวันนี้ให้ท่านเตรียมตัวนะคะนั่งในที่ที่ทางคณะผู้จัดได้จัดเตรียมเอาไว้ให้